ครับผมสวัสดีครับ ผมทินลำปางนะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอนะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ อนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะครับ ซึ่ง จะสร้างขึ้นนะครับ ในวาระครบรอบหนึ่งร้อยปี ในการมรณภาพของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ พระสมเด็จ วัดระฆังอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีวันนี้เนี่ยที่ผมจะนำเสนอนะครับ ก็คือ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ก็ อยู่ในกรอบ เลี่ยมทองนะครับ มาดูลักษณะของพิมพ์เส้นด้ายก่อนนะครับ ว่าลักษณะของพิมพ์เส้นด้ายเป็นยังไงบ้างนะครับ องค์นี้นะครับ พิมพ์เส้นด้ายองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ ฟอร์มเซียนโตนะครับ ก็ มาดูลักษณะโดยรวมขององค์พระก่อนเลยกันนะครับ พระ สมเด็จนะครับ พิมพ์วัดระฆังร้อยปีพิมพ์เส้นด้ายเนี่ยนะครับ ให้สังเกตตรงไหนนะครับ ก็ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี รอยเว้าขึ้นไปนะครับ รอยเว้าที่เส้นซุ้มด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมี ติ่งเนื้อเกินนะครับ หรืออยู่ข้างในเอ่อมีเนื้ออยู่ข้างในเนี่ยนะครับ ไม่นะครับ ไม่หายไปนะครับ ก็จะมีเนื้อเนื้อเกินติดอยู่นะครับ ลักษณะของพิมพ์เนี่ยนะครับ พิมพ์เส้นด้ายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพิมพ์ที่สวยงามนะครับ พิมพ์สวยงาม ดู ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อก่อนนะครับ เส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มก็จะเป็นเส้นซุ้มหนาใหญ่เนาะ เส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มนะครับ เศียรจะ องค์นี้จะเป็นเศียรโตนะครับ องค์พระจะสวยงามนะครับ ตรงไหล่ขวาจะต่ำกว่าไหล่ซ้ายนะครับ องค์ไหล่ขวาขององค์พระนะครับ จะต่ำ ต่ำกว่าไหล่ซ้ายนะ แขนนะครับ <coughs> ทั้งแขนซ้ายและแขนขวานะครับ ก็จะมา ประสานกันที่หน้าตักนะครับผม แล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีเส้นพระทิพย์นะพาดผ่านตรงนี้นะครับ ระหว่าง ฐานที่สามนับนับจากล่างขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ระหว่างขานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเส้นพระทิพย์อยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่าในฐานทั้งสามของของสมเด็จเนี่ยนะครับ ก็จะมีความคมชัดลึกนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราพลิกดูปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ ฐานที่หนึ่ง สอง สามในฐานด้านบนเนี่ยก็จะคมชัดลึก แล้วตรงเนี้ยก็จะคมนะครับ ก็จะคม นะครับ เราดู <coughs> ลักษณะขององค์พระภายนอกก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับเนี่ยนะครับ ในการกดพิมพ์เนี่ยนะครับ ในการกดพิมพ์เวลากดลงไปนะครับ ก็ จะเห็นว่านะครับ มีเนื้อบางส่วนที่ไม่ไม่เต็มนะครับ เนื่องจากการผสมมวลสารนะครับ บางองค์นี่เนื้อจะเรียบแน่นนะครับ บางองค์ก็จะเนื้อเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับ เนื่องจากเป็นพระเนื้อผงนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้นะครับก็จะมี มวลสารที่แห้งนะครับ แยกออกจากกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูด้านหน้าเมื่อเราพลิกดูเนี่ยแล้วเอียงดูก็จะเห็นเลยนะครับ ว่า ลักษณะขององค์พระมีความสวยงามนะครับฐานนี้มีความคมชัดลึก นะครับฐานมีความคมชัดลึกนะ นะครับมีเม็ดไข่ปลาที่เห็นเป็นเม็ดชัดเจนนะเอียงดูจะเห็นเลยนะครับตรงนี้นะครับ เป็นเม็ดนูนขึ้นมานะครับ พลิกดูด้านขวานะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่เป็นรุ่นอนุสรณ์ตั้งแต่ร้อยปีร้อยแปดและก็ร้อยสิบแปดปีนะครับจะเห็นว่า อกขององค์พระเนี่ยเวลาเอียงดูเนี่ยอกก็จะสูงกว่าแขนทั้งสองข้างนะครับทั้ง ร้อยปีร้อยแปดและก็ร้อยสิบแปดนะครับลองดูนะครับนะครับพลิกดูเนี่ย ก็จะเห็นว่าอกนี่ก็จะโผล่ขึ้นมานะก็จะ จากเอวนี่โผล่ขึ้นมานะนูนออกมาอย่างนี้นะครับ นะครับแขนก็จะอยู่ต่ำกว่าลำตัวนะครับอยู่กึ่งกลางพอดีเพื่อความสวยงามนะครับ อ่าองค์นี้เนี่ย เหมือนพระจะไม่เคยใช้นะครับส่วนที่เล็กที่สุดเนี่ยยังมีคราบแป้งติดอยู่เลยนะครับ อ่านะครับเมื่อเราพลิกดูก็จะเห็นลักษณะ ทางกายภาพองค์ของต่างๆขององค์พระนะครับ อ่าเมื่อเราขออนุญาตพลิกด้านบนลงบ้างนะครับ เนี่ยนะครับเห็นนะครับว่าพระก็จะมีความสวยงามนะครับ อ่ะต่อไปขออนุญาตดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะประทับตา อ่า วัดระฆังนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นสมเด็จนะครับจะต้องประทับตาหมึกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ หมึกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับไม่มีหมึกสีแดงหมึกสีแดงที่จะประทับเนี่ย ประทับที่ไหนครับเป็นพิมพ์รูปเหมือนนะครับประทับที่พิมพ์รูปเหมือน ถ้าเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานจะเป็นสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับว่าเนื้อเป็นอย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตส่องด้านหลังก่อนเลยกันนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ อ่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับเนื้อนะครับ ก็จะมีรอยนะมีรอย แห้งของก็แห้งการหดตัวขององค์พระนะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นตา ตาปั๊มยางหมึกสีน้ำเงินนะครับหมึกสีน้ำเงินนะ หมึกสีอื่นไม่เอานะครับสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับเนี่ย นะครับ นี่ก็จะเป็นการหดตัวของมวลสารนะครับ แล้วก็จะมีบ้างนะครับที่เป็นมวลสารเล็กๆนะครับเป็นก้อนนะ ที่ปรากฏอยู่บนองค์พระนะครับ ก็เนื่องจากมีการผสมมวลสารเดิมนะครับ แล้วก็มวลสารเก่าที่เก็บสะสมไว้นะครับเนี่ย นะครับสังเกตดูเนื้อนะฮะสังเกตดูเนื้อนะฮะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ขออภัยนะครับอะไรสองอ้าวนี่เป็นเม็ดชัดเจนเลยนะครับเม็ดของมวลสารนะครับ อ่านะครับพลิกดูนะ นะครับนี่ด้านหลังนะเมื่อเราดูด้วยตาเปล่านะขยายเต็มที่แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับเนี่ยถ้าถ้าหลังแบบนี้นะครับพลิกมาดูหลังแบบนี้เลย จะเป็นพระร้อยปีที่ดูง่ายมากนะครับ ไม่ต้องดูข้างหน้าเลยนะครับพลิกดูด้านหลังอย่างนี้ก็พอจบแล้วนะครับ พลิกไปขึ้นมาแค่เห็นหลังก็จบแล้วนะครับ เป็นพระดูง่ายนะครับขออนุญาตดู ด้านหน้านะพลิกดูพลิกมาดูด้านหน้านะครับ สังเกตดูนะครับขอ ส่องของเศียรเศียรท่านก่อนอ่าเศียรกลมสวยงามนะครับ เกศจะขึ้นทะลุติดซุ้มข้างบน นะครับเกศจะชนซุ้มข้างบนนะครับนะ นะ นี่พระเศียรท่าน นะดูดูอกนะครับ ดูอกขององค์พระนี่โอ้โหสวยงามนะทรง วงแขนสวยงามนะครับ ได้สัดส่วนนะ นี่ก็จะมีคราบสีผึ้งขึ้นมานะครับ เนี่ยตรงตรงที่ลึกที่สุดขององค์พระนะครับ ก็จะมี คราบแป้งนะครับ ให้เห็นนะครับ พระองค์นี้ อ่าน่าจะไม่ได้ผ่านการใช้งานนะฮะเอามาเลี่ยมทองใช้เลยนะครับ อันนี้คือเม็ดไข่ปลานะที่อยู่ทางด้านขวา นะครับ เดิมๆมวลสารเดิมๆดำๆนะครับ อันนี้เป็นสูตรนะ อ่านี่คือเส้นพระทิพย์นะ พระทิพย์สองนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่ะเราขออนุญาตส่อง ที่เป็นจุดของเส้นด้ายนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะมีเนื้อแบบนี้นะครับ เนื้อเนื้อแบบนี้อยู่นะครับเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้ อ่าเว้าลึกลงไปข้างในนะ จะมีเนื้อเกินอย่างนี้อยู่นะครับ ที่ส่วนที่เว้าของ ของเส้นฐานนะครับเนี่ยนะครับ ขอโทษทีนะครับ เส้นที่เว้าของเส้นซุ้มด้านล่างนะครับ ก็จะมีเนื้ออยู่ปิดอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ เราส่องดูนะครับขออนุญาตส่องใกล้ๆนะ เนี่ยนะครับมวลสารเนื้อนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ใกล้ๆสวยงามนะครับพระองค์นี้นะครับพระองค์นี้สวยงามลึก นะครับ พิจารณานะครับท่านลองพิจารณาดูนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับองค์นี้ นะครับ ก็ ถ้าเล่นหากันหลัก หมื่นต้นๆนะครับ นะครับพิจารณาดูสังเกตเป็นไงบ้างครับ ดูด้านหลังเนาะสวยงามนะครับ เห็นหลังนี้จบเลยนะ นะครับ ท่านใด มีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับภายใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือสอบถามมาทางเบอร์โทรศัพท์หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ หรือทาง Facebook นะครับนะครับ ส่ง ส่งสอบถามมาได้นะครับ เอานี้เลี่ยมทองไว้นะครับขอ ไม่ได้แกะให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ อ่านะครับ สวยงามนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ